อืมโอ้โห ขึ้นเคดงเครดิตมาด้วย ว้าว อืม โอ้มาเป็นเสียงเพลงเลย วิทยุ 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 วิทยุแล้วอะไรต่อจ๊ะ อืม ค่ะ มีเหมือนเป็นรถ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนรอ ยืนรอใครบางคนอยู่ เฮ้ย เมื่อไหร่จะมีใครออกมาสักทีนะ หนูรอตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย น่าจะมากันแบบว่าสองคนหรือเปล่า เออ โอ้โห แล้วดูดิ เสียงแบบบ้าบอคอหอยทอดมาก เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อืม อีนี่ก็คือยืนรออย่างเดียวเลยนะครับผมนะ แสดงว่าเหมือนนางยืนรอใครก็ไม่รู้ ยืนรอผัวนางอยู่หรือเปล่า เอ โอ้โห โอ้โห เสียง เสียง โอ้ย แสดงว่ามีคนอยู่ข้างในบ้าน ว้า มีคนอยู่ข้างในบ้านนะครับผมนะ แล้วก็เหมือนอยู่ในโรงฆ่าสัตว์ อ่า โอเค Leatherface Shadow of Massacre อื้อหือ วันนี้เราอยู่กันในเกมสิงหาสับนะฮะ ล่าสุดตอนนี้ สิงหาสับ อืม โอ้โห เพลงนี้คือกูจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ่า เราเล่นเป็นคนนะครับ ล่าสุดตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราเล่นเป็นคนกันก่อน โอเค เหมือนมันให้เราสำรวจเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ เดินไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค มีอะไรไหมครับ อื้อหือ มีทางระเบียง ดูดิ เลือดเต็มนองเลยนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ มือตื้อๆเลย คงไม่มีใครอยู่หรอกมั้งที่เนี่ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย อยู่ที่ไหนจ๊ะ อ่า อยู่ตรงนี้ อ่า มีทางนี้ มีทางไป อุ๊ย ตรงนี้เหมือนห้องฆ่าสัตว์เลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ข้างนอกก็คือแบบเสียงตัดหญ้า โอเค น่าจะเงียบแล้วล่ะมั้ง โอ้โห ยังไม่เงียบ <laughs> โทษนะฮะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วย ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องเชือดหรือเปล่า ที่เป็นเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห เลือดเต็มเลยอ่ะ โอ้โห เน่าเฟะ มีเนื้อเน่า อุ้ย อี อีห่าติดเสื้อด้วย แม่ คือถ้าเราอยู่ในนี้อะคือแบบ โอ้โห อ้วก เดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้มีทางไปนะฮะ โอเค โอ้โห ตรงนี้เลือดสาดเลยอะ มีอะไรมั่งจ้า เอ่อ เดี๋ยวต้องหาก่อน เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อุ๊ย ตรงนี้มีเลื่อยด้วย โอ้โห เลื่อย Leatherface แน่นอนเลย แน่ๆ อุ๊ย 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 เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย คือต้องสำรวจนะครับผมนะ ถ้าเราไม่สำรวจนี่คือต้องเพอเจอร์มาก โอเค อยู่ไหนวะ ต้องไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ่า ทางนี้ ทางนี้ไปได้ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห นี่ไงมันมา ชิบหายละ ว้าย หนีเร็ว อุ๊ย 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 เอาแล้วไง เออ คำรามเก่งอีเวน อ้าว กูเล่นเป็นผีซะงั้นแน่ โอ้ แสดงว่าต้องฆ่าอีนั่นใช่ไหม ไป จัดการเลยครับผม ล่าสุด จะไปไหนวิ โอ้โห รีบตีทำไมเนี่ย เดี๋ยว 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 อย่าหนีนะ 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 อี อีอ้วน อย่าหนี อย่าหนี อีเวน ฟัน ฟัน อุ๊ย โอ้โห ฟันไม่โดน อีเวน เออ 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 หนีดีกว่า โอ้โห โอ้โห คำราม โอ้โห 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 กรีดร้อง อ้าว อีห่า แพ้เลย เอาใหม่ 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 เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ฮึ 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 อย่าหนีสิ อย่าหนี อี นี่แน่ ฟันแม่ง อือฮือกระเด็นเลยอีเวน <laughs> ถ้ากระเด็นคือเบอร์เจอร์มาก เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เดี๋ยว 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 เราต้องออกไปหาอีนั่นใช่ไหม เออ น่าจะไปเอาเลื่อยแหละ ไป ไปเลื่อยกัน วี เยโด เราเล่นได้เป็นทั้งคนเป็นทั้งผีนะครับ ตอนนี้ เออ ยังดีหน่อย ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อูอีดีฟัน ฟันแม่ง ฟันแม่ง ฟันเนื้อแม่งนี่ ยังไง อยู่ไหนกันจ๊ะ เอ๊ะ อุ๊ย ตรงนั้นเหมือนมีแสงอะไรวาบๆ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง เออ เลื่อยเมื่อกี้อยู่ห้องไหนวะ แป๊บนึง โอเค อืม โอ้โห ตรงนี้มืดมาก ตรงนี้มืดมาก มืดมาก ออกไปอีกทางหนึ่งดีกว่า โอเค อยู่ไหนวะ เออ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ น่าจะอยู่แถวนี้แหละเลื่อย อ่า อู้ ปวดหัว ปวดหัวเลยค่ะ ปวดหัวมาก เอ้ย โอ้ย โอ้ย ปวดหัว เออ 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 ฉันเป็นเออ โอ้โห เลื่อย พอทำไมมันมีเลื่อยมาปุ๊บ มันต้องแบบติ้งหน่องติ้งหน่องตลอดเลยอ่ะ อ่า โอ้โห ปวดหัวเก่ง ปวดหัวเก่ง โอ้โห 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 ยังไงจ๊ะ เออ เออ หยิบเลื่อย อ่า หยิบเลื่อย โอ้ มาเลยครับผมต้องจัดการกับอีพวกมั่นหน้าพวกนั้น
The
<laughs> ตายห่าแล้วอีข้างนอกนั่นตุยแน่นอน
indictment is only one of a series be handed down as special grand jury investigation.
เหมือนมีได้ยินเสียง ข่าวนะฮะ
Grave robbing in Texas is this hour's top news story.
ได้ยินเสียงข่าว
An informant led officers of the Muerto County Sheriff's Department to a cemetery just outside the small rural Texas community of Newt early this morning.
โอเค ข่าว มันน่ามันโหนกมาก อ่า ค่ะค่ะ
Officers there discovered what appeared to be a grisly work of art, the remains of a badly decomposed body wired to a large monument.
เมื่อไหร่ ภาพจะขึ้น คะ ข่าวฆ่ากันตายเนี่ย เอาละค่ะ เอาเบิ้ลเลื่อยโอ้โหเบิ้ลเลื่อยเอาแล้วไงอุ้ยอุ้ยอีนี่ไม่รอดแน่ว้ายหลบเร็วอีเด๋อหนีเร็วเออมันหนีไปแล้ววะแก รอบนี้ได้เป็นใครเนี่ยอ่าอยู่ในป่านะฮะผมล่าสุด เอาแล้วไง ฆ่าอีเด๋อแล้วอีเด๋อหนีวิ่งอีเด๋อวิ่งอีเด๋อวิ่ง เร็วอ่ารอบนี้เราเล่นเป็นผีนะฮะมาเดี๋ยวเราจัดการอีเด๋อมึงจะหนีไปไหนมึงมาหานี่เร็วเดี๋ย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 วต้องวิ่งนะฮะผมนะต้องวิ่งให้ทันอีนี่มันหน้ามันหน้าเก่งแล้วคือประเด็นคือกูวิ่งโคตรช้าเลยอีเวนเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอย่าหนีสิ โอ้อีเด๋ออีนี่อีนี่อีนี่มั่นเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยนี่เนี่ยฟันโอ้โหฟันไม่โดนฟันไม่โดน ไปไหนไปไหนมึงไปไหน ยังไงโอ้โหโอ้โหแม่งวิ่งซิกแซกแม่งวิ่งหนีโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆเราดักหน้าได้ไหม เราดักหน้าได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บ อุ้ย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 มีสิ่งกีดขวางเยอะมากนะตรงนี้ มึงจะหนีไปไหนอีเด็กน้อยอืม ต้องดักหน้าก่อนนะครับผมดักหน้าดักหน้าอุ้ยโอ้โหยิ่งดักหน้ายิ่งไกลอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะยิ่งดักหน้ายิ่งไกลมึงจะหนีอย่างนี้ไม่ได้โดนไหมเนี่ยรอบนี้โดนไหมนี่แน่อือ รอดไหม เอาอีนี่อะไรเป็นลม เอายังไง เอา อีนี่ยืนเอ๋อ อีนี่ยืนเอ๋อ ยืนเอ๋อเอา อ้าวเด็กหนี <laughs> โอ้ยอีห่าเมื่อกี้หนีไปได้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะมึงมึงอย่าเรียกว่ามึงอาจจะหนีกูได้นะมึงมานี่ก่อนนะมึงคิดว่ามึงจะหนีไปไหนอีเด็กเวรไปไหนจะไปไหน รอบนี้ต้องโดนนะฮะผมนะรอบนี้ต้องโดน ก็งงอยู่อ่ะยังไงนี่แน่ โดนไหมโอ้โหโอ้โหกรีดร้องกรีดร้องยังไงต่ออ้าวอีห่าเล่นเป็นเด็กเฉยเลยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย ตุยห่าเลยอีเวนอีห่าเมื่อกี้นี่เดี๋ยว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 เมื่อกี้นี่อยู่ดีๆก็เป็นเด็กเฉยเลยอีห่างงมากเดี๋ยวก่อนนะวิ่งกูต้องวิ่งหนีนี่เลยเนี่ยอ้าอย่าตามมาอย่าตามกูมาโอ๊ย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 ต้องรีบวิ่งนะฮะผมไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง โอ้ยอีห่าโอ้โหโอ้โหมีการย่องด้วยอีเวนเดี๋ยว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 มาไล่ตามหลังมาแล้วเดี๋ยวก่อนอ้าวโอ้ยไก่ข้างนอกไม่ก็ขันเก่งขันเก่งขันทุกทีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง <laughs> ต้องวิ่งนะครับผมน่าจะมีอีกทางหนึ่งแหละที่มันจะทำให้เราแบบว่าหนีรอดจากอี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 เลื่อยนี้ได้ เดี๋ยวก่อนนะอย่านะอย่าไล่ตามฉันเด็ดขาดเดี๋ยวก่อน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 โอ้ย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 อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับอย่านะอย่าอีเวนอุ้ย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 แล้วประเด็นคือกูจะวิ่งไปทางไหนดีเนี่ยดูดิตรงนี้ไม่มีทางสักทางเลยอ่ะมันไม่มีทางไหนที่แบบว่ามีอะไรที่ปลอดภัยเลยอ่ะเพราะอีนี่ไล่ตามหลังเรามาติดๆอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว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 มันทำไมมันเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะเดี๋ยวก่อนอุ้ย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 ไม่เอานะกูยังไม่ตุยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าอย่าดิ โอ้ยหนีก่อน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 เฮ้ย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 เร็ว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 ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเฮ้ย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  เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ตรงนี้ทำไมมันโล่งจังเลยวะอ๋อตรงนี้มีที่บ้านคนมีบ้านคนเดี๋ยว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 จูก่อนจูก่อนจูก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหใกล้มากรอบนี้ใกล้มากใกล้มากใกล้มากๆมันมีทางเข้าบ้านตรงนั้นไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอหาก่อนเดี๋ยวขอหาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูก่อนโอเคโอเคมาทางนี้โอเคโอเคโอเคไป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  น่าจะมีอีกทางหนึ่งมีทางเข้าบ้านไหมในอีหอยเดี๋ยวก่อนอุ้ยตรงนั้นมีตรงนั้นมีแสงสว่างเดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปแล้ว อย่าเกือบโดนเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหวังว่าเราหนีรอดแล้วนะ อ่า ดูที่นี่สินะ โอ้โห น่าจะเป็นเหมือนโกดังร้างหรือเปล่า เว้ย น่าจะเป็นโกดังร้างนะครับท่านผู้ชม ที่เคารพ อ่ามาเกิดตรงนี้แล้วสินะจ๊ะเนี่ย แล้วทำไงต่อตามหาทางออกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค วิ่งไปก่อนนะฮะวิ่งไปก่อน อืม น่าจะไปทางนี้นะ เดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่ง อืมโอเคโอเค น่าจะไปตามทางแสงไฟแหละ ออกก่อนนะครับผมกูไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ อย่าบอกนะว่าอีนี่ มันจะเจออะไรมั่งอะนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เออน่าจะไปทางไปทางนี้ดีกว่าไป โอเค อืม ตอนนี้ไม่ได้ ไปทางนั้น โอเค น่าจะเป็นทางนี้อะเนาะ อุ๊ย มันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยอะ อีห่า โอ้โฮ ตรงนี้เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นโกดังร้างแหละ ดูทรง เดี๋ยว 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 น่าจะไปทางนี้นะครับผม ล่าสุด ไป สำรวจที่นี่ ที่นี่มีอะไรไหม ขอให้เจอทางออก ขอให้เจอทางออก อืม ตรงนี้ไม่ใช่ตัน เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง อืม โอเค น่าจะทางนี้แหละ อ่า มีคัตซีนนะครับผม อ้าว เจออีเลื่อย แย่แล้วไง เจออีเลื่อย เอาละ อ้าว รอบนี้เราเป็นเล่นเป็นอีเลื่อยนะครับผมนะ มา มึง มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นอย่างนั้นเหรอ อีเด็กน้อย อย่าหนีฉันนะ ยังไง วิ่งก่อน วิ่งก่อน ยังไงมึง ยังไง ต้องโดนฆ่าตายนะครับผม ล่าสุดตอนนี้ ยังไงมึงฮะ ดูดิ เบิ้ลเลื่อยมาแล้ว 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 ยังไง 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 เออ นี่แน่ โอ้โห โอ้โห มีการคำราม อีหอยคำรามปุ๊บ แล้วอีนั่นวิ่งหนีไปเลย อีเวน โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน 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 ไปไหน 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 อีเด็กน้อย ไม่รอดแล้วนะครับผม นี่แน่ เออ ไม่ เอือ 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 ตุย <laughs> เรียบร้อย สรุปแล้วก็คือ อีเด็กนี่ไม่รอด ไม่มีใครรอดสักคนเลยรอบนี้ งงมาก อ่า เออไปอีก เออไปอีก อย่าบอกนะว่าจบแล้วอะ เออ อ้าว ดำมืด โอ้ย แล้วเมื่อกี้นี่คือมึงจะให้กูสลับเล่นเพื่ออะไร <laughs> กูงง ฮะ เพราะยังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้ว อ้าว ยังไง อ๋อ เป็นฉากบ้าน อ๋อ นี่ไงที่เป็นบ้านของมนุษย์กินคนบ้านในหนัง อ่า end credit โอเค <laughs> อีหอยเล่นจบจนได้ อ้าว ถือเลื่อยมานะผมนะ เดินคอตกมา โอ้โห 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 เดินคอตก เดินคอตก เยี่ยว หืม เหมือนน่าจะกลับมาบ้านแล้วแหละเนาะ คือแบบไปไล่ล่ามาทั้งคืนเนี้ย แล้วก็กลับมาบ้าน เออ เดินเก่ง เดินเก่ง เออ โอเค ยังไงต่อ อ่า นั่ง เฮ้อ มีการเหนื่อย โอ้โห เหนื่อยเก่ง เหนื่อยเก่งนะครับ เหนื่อยเก่ง อื้อหือ โอเค น่าจะมีประมาณนี้อะเนาะ โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคน ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับเกมนี้ อีหอย <laughs> คืองงมาก เหมือนเป็นเกมไบโพล่าเกมหนึ่งเลยนะครับผม ล่าสุด <laughs> ฉากจบก็มีแค่นี้แหละเนาะ โอเค ไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบกันนะ